ไอ้โอ้โหโอ้ โห ดูไอ้ เออ เออ คอย รถคอย ดูเตะที่เตะ เออมา เออ มาเออ เออมา มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ป้ามา เออขึ้นมา มา โอ้โห ผ่านก๊อกไปอย่างเฉียดชิด เออเฮ้ย โอ้ยไอ้ถอย เออ โอ้โห โอ้ยกดจะสารคู่เมืองแล้ว เออ เออ สวัสดีครับ สวัสดีตอนสายๆนะครับผมวันนี้เดินไปทำงานตามปกตินะครับผม เออคุณ มาแล้ว วันนี้แบบ ท้องฟ้าปลอดโปร่งมากครับผม แดดร้อนแต่เช้าเลยนะครับผมสวัสดีจุ๊บแจง เจ้าขอเสียงหน่อยสิ ขอเสียงหน่อยมีเสียงไหมเสียงหน่อย เสียงหน่อยเร็ว ไหนเยอะเสียง เสียง เสียงหน่อย เสียงหน่อยเร็ว เสียงเร็วกินกล้วยไปเยอะแล้วออกเสียงให้ฟังหน่อย โอ้ ไม่ให้เสียงไม่ส่งเสียงให้กันเลยนะครับผม เดินนำไปละ โก้ยรถเด้อจุกรถเด้อ รถเด้อจีโยงเนี่ย ไปหาพี่น้องมาหรือเปล่าว้าคอย ไอ้โอ้โหโอ้ โอ้ ไม่ใช่นะ ฮะ แล้วนักกระตัวดึงกัดกูไปเลย
ดูกัน ส้มกูขี้ดิ
ฮะ
อากาศส้มกูขี้
ส้มวะ
ก็ไงไปมองบนแอร์เจียงจี
เออ
คุณเมจี
อันนี้ฮะเอามา ดูแจงห่วงรถอะคอยหนีแล้ว เดี๋ยวมา โอ้ ห่วงแม้กระทั่งรถนะครับผม มา ดูไอ้ คอย รถคอยดูเตะดูเตะ ดูเตะมึงดูเตะเตะมา มันไม่ใช่ถ่ายตัวเองมานี่ จับไว้ก่อน โอ้ พี่คอยเดี๋ยวนี้กลัวจุ๊บแจงแล้วนะทุกคน คอยไอ้ จับไว้ก่อน นี่ วิธีหยุดจุ๊บแจงก็ต้องจับไว้แบบนี้นะครับคอย เดี๋ยวให้เข้าแอเรียตัวเองก่อน ให้เข้าพื้นที่เล่นของตัวเองก่อน
เอาไปไหน
อีกแสดงฮะเนาะ เฮ้ย <laughs> เอ้ยจะเล่นตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ ไอ้ เฮ้ย ปล่อยละ ไปละได้เวลาสนุกแล้วสิทุกคน โอ้ปาดหน้าพี่พลอยไปเลยครับผมเมื่อกี้ จีน่าน้องลอยจีน่าขี้ น้องลอยจีน่าขี้หูจีว่าก็ล่างตัว โอ้ โอ้ ไปมา เร็ว มาทางนี้ โอ้ มา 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 มามามา เออ ดีนะแต่เช้าเลยนะครับผมหายเอ้ยรอจีน่ารอจีน่า มาไปมา ขึ้นมา จะขึ้นไปไหน จะขึ้นไปไหน เดี๋ยว ไอ้สแลนอย่าไปเล่นป้าสักทีไอ้ป้ามา ขึ้นมา โอ้โห ผ่านก๊อกไปอย่างเฉียดฉิว โอ้ โอ้ยหูจะดับแล้วทุกคน โอ้ย สนุกจริงๆเลยมาแสดงวันนี้ไอ้กี่มา โอ้โหหักของเขา โอ้ย ไอ้ โอ้ เอ็งก็เดินให้เป็นธรรมชาติเหมือนชาวบ้านเขาหน่อยเป็นไร โอ้กี่ป้าถอยโอ้ โอ้ย มา จีน่าจีน่า เฮ้ยมา อยู่แน่เลยโอ้โห ยุบเลยดินยุบ เฮ้ยเต้นยิงเถอะเลยไอ้ <coughs> ทำไมวันนี้มันดีด้าผิดปกติจังเลยเนี่ยฮะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจีน่ากี่ฮะ มาโถ่มาโอ้ยโอ้ย ไปเตะเขาทำไม มาเฮ้ย เฮ้ย มามามา มา มา มาเฮ้ยมาเฮ้ย เฮ้ย ดุหน่อยดุหน่อยดุหน่อยสิ อาการเป็นยังไง ก็สะดุดก็ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห ปะปะ ปะปะ โอ้ยเหยียบขาสองครั้งแล้วนี่ ไหวไหว ไหว มึง แล้วครูจะโยกก็รอนี่กลัวโดนแกล้งหมดนี่ฮะมา เอ้ย ซ่าจริงๆเลยนะครับผมโอ้วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะครับโอ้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 สะดุดขาตัวเองล้มสะบ้อนั่นโอ้ยโอ้ย โอ้ยจะดักเราว่าโอ้ โอ้ยถอยถอยโอ้โอ้ โอ้ โอ้โห กวนมากป้าป้ามา ฮ่า ฮ่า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 ถอยถอยถอยมานี่มานี่มานี่ มา อุ้ยเขาแสดงกันแล้วทุกคนป้าต้องรีบละ เฮ้ย โอ้ยกดจะสารคู่เมืองแล้ว เออ จากคู่บ้านแล้ว โอ้ยมัวแต่ยอกัน โอ้ โอ้ย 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 โอ้ยจะถึงแล้วแจ้งมามาโอ้โอ้มามามา เฮ้ยเมื่อยแล้วเจง ก้อยก้อยก้อยมุดลาดเอาละขี่มา มา มา มามามา
เป็นการโชว์ตัวนั่นเองครับผม
มามากี่ นักท่องเที่ยวเยอะมากโอ้ยเหนื่อย ก้อยก้อยก้อยรถเราก้อย
ครับผมบางโอ่งช้าง
โอ้ยเหนื่อย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยผมว่าแล้วทำไม ถึงเล่นเนาะ นี่ รถเรามาครับผมทุกคน นี่ โอ้ยผมมาแล้วทำไมเล่นแรงจังเลย เดี๋ยวพักกินน้ำแป๊บ ป่ะทุกคนก็โอเคครับผมก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามและรับชมสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายป้ามา เฮ้ย โอ้